สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะเนาะบ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศเนาะครับพี่น้องเนาะ สบายดีไหม
สบายดีแล้ว
มามาจ้ะพี่น้อง มื้อนี้อาหารจานเดียวพี่น้องเอ้ย ผัดเผ็ด เนื้อเนาะจ้ะเนาะ ไข่ดาวเนาะพี่น้องราดข้าวเด้อพี่น้องเด้อเบิ่ง นี่แหละ กินง่ายๆพี่น้องเอ้ย อาหารจานเดียวเนาะ คนละจานจวดเข้าไปรถ มามาจ้าพี่น้องมา โอ้ลายคือเก่าแล้วพี่น้องเนาะ จวดคือเก่าแล้วพี่น้อง โอ้ลายเยอะห่างพี่น้องเอ้ย อาหารจานเดียวพี่น้อง เผ็ดจัดจ้านสุดยอดพี่น้องสุดยอด มามามา มื้อนี้มาจัดการเองเลยมื้อนี้ มาเลย วันนี้พักมีหยาหรอพี่น้องเลย ผัดราดข้าวแล้วกินเลยพี่น้อง ง่ายๆกินง่ายๆนะพี่น้องเนาะ ใช้ชีวิตประจำวันเฝ้ากินเฝ้าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเส้นเก่าเส้นเดิม โอ้เผ็ดจัดจ้านครับ
เงินเนื้อขนาดเนาะ
กินง่ายอยู่ง่ายจ้ะ สบายสบายจ้ะ ต้องเห็นอย่างมากมาย จุบปั๊บก็กินรส ให้เห็นยากมันก็สิยาก ใช้ง่ายๆกินง่ายๆพี่น้องเอ้ย มือ เป็นเมนูสมุนไพรพี่น้อง ต้านโควิด ผัดเผ็ด จัดจ้านมันต้องมีกระชายนำเดียว กระชายเขาบอก หาโควิดได้เนาะ หูดับเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เผ็ดแต่แซ่บพี่น้องเอ้ย สุดยอดอะ เฮ็ดเองแซ่บเองพี่น้องคือว่าล่ะ โอ้เกลี้ยงตับ <laughs> กินไวกว่าไฟอีกน้องจอกเลย ยังหิวเขาให้เอาเนี่ย
กินแซ่บ
ขออภัยเลยพี่น้อง มันแซ่บป่ะเนาะ มันแซ่บได้เนาะ
จะลุกมาเห็นคู่มือ
ตื่นเช้ามื้อนี้ ว่าลูกเฒ่าแก่มานอนนำพี่น้องเอ้ย ก็เลยตื่นเช้า
นางจ้องหน้า ขอจ้องหน้าเธอแน่
อ่ะพี่น้อง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเส้นเก่าเส้นเดิมเด้อพี่น้องเด้อ ได้กับฝากพี่ฝากน้องนะจ๊ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะเด้อกด ซับสไครบ์ให้นำเด้อจ๊ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวไส้กับสาวหลาได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้บ่าวไส้กับสาวหลาขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีคร
สับายด
บ สบายดีี